น้อง น้องแป๊บนึง พี่ขอโทษ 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 พี่ขอโทษที่พูดไม่ดีกับน้อง พี่ขอโทษนะ
คำเตือนคลิปนี้มีเนื้อหาหยาบคายและความรุนแรง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสำหรับผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบห้า ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำในการดูขอบคุณค่ะฟัง ItzMeFang
สวัสดีทุกคนค่ะอยู่กับฟางอยู่มีฟางนะคะ วันนี้ค่ะทุกคนแล้วก็เลยจะมาลองเล่นเกมนี้กันดูนะคะ เกมนี้นะคะเราจะต้องมาดูแลเด็กทารกคนหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นเด็กนรกค่ะทุกคนมาดูแลเขานะคะ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าพ่อแม่มันหายไปไหนทำไมเราต้องมาดูแลนะคะ โอเคค่ะทุกคนไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เราจะมาเล่นเกมกันเลยนะคะ โอเคนี่ค่ะ นี่ก็คือเด็กที่เราหมายถึงนะคะ เป็นน้องคนหนึ่งนะที่พ่อแม่หายไปไหนก็ไม่รู้นะคะ ซึ่งหน้าตาน้องน่ากลัวมากเลยเนาะ หน้าตาน้องดูไม่เป็นมิตรเนาะ สิ่งที่เราต้องทำก็คือเอ่อ get a bottle from the fridge นะคะ ก็คือเอาขวดนม เนาะ ในตู้เย็นนะ บ้านใครเอาขวดนมเข้าตู้เย็นวะไม่เข้าใจ เชี่ย อะไรเนี่ย น้องชอบสีชมพู สีชมพูพริ้งค่ะ หิวใช่ไหมคะ กินไหมลูก ไม่ต้องกินค่ะ กูกินเอง โอเคไหม โอเคปะกินปะแม่งมองแบบมองน่ากลัวมาก อ่ะ กิน อันนี้คือขี้แล้วใช่ปะถามจริง กระเพาะรั่วเหรอ ขี้เก่ง อืมน่าจะแบบกระเพาะรั่วนะคะ แบบกินปุ๊บขี้ปั๊บเลยอะไรอย่างงี้ ก็วางไว้นี่เนาะ อ่ะวางไป เป็นเพราะแพมเพิร์สใช่ไหม นี่คือแพมเพิร์สใช่ปะนี่ค่ะ มึงวาร์ปได้ มึงเป็นลูกไอรอนแมนใช่ปะเออ กูรู้มึงเป็นลูกไอรอนแมนไม่ต้องบอก มานี่ค่ะ วาร์ปได้แบบนี้ เป็นลูกใครคะ ไอรอนแมน ซูเปอร์แมน หรือลูกใคร ไม่รู้แหละอะมึงเปลี่ยน มึงไม่ต้องยิ้ม ฮะ โอเคเปล่า ไปทำอะไรต่อฮะ พาเด็กไปนอนค่ะ โอเค งอ โอ้โห งอ งอ แม่มึงเหรอ ถามจริง แม่มึงหายไปไหนคะ คุณน้องค่ะ แล้วแล้วเราควรไปห้องไหนทุกคน ห้องนี้เหรอ อ๋อ ห้องนี้เหรอ แล้วห้องไหนอะห้องนี้ปะห้องนี้ก็ล็อก แล้วห้องไหนอะห้องนี้เหรอ อ๋อ เปิดห้องนี้เนี่ยโห ห้องมึงสวยกว่าห้องกูเยอะมาก อ่ะ นอนนะ ไม่ต้องมายุ่งกับกู ไม่ต้องยุ่งกับกูนะ เข้าใจปะกูไม่ชอบเด็ก โอเค อ่ะ ปิดไฟด้วย โอ้โห กูเป็นทุกอย่างให้มึงอ่ะ ปิดไฟ นอนดีๆนะจ๊ะ โอเคค่ะ แล้ว quest ต่อไปก็คือเราจะต้อง เอ่อ close the door กูลืมปิดประตู เออ ไม่เป็นไรค่ะ ลืมปิดประตูให้ยุงกัดตายห่าไปเลยค่ะ เด็กคนนี้ นะคะ ประตูปิดตรงไหน ประตูปิดตรงไหน ประตูปิด อ๋อ ประตูปิดตรงนี้ นอนนะจ๊ะ แล้วเราก็ไปดูทีวี ชีวิตดีๆเนาะ ดูทีวี ชีวิตดีมากค่ะทุกคน อันนี้คือเราดูอะไรในทีวีคะ มันไม่มีอะไรให้ดู โอ้โห อะไรครับเนี่ย อ่ะ นอนค่ะ จังหวะนี้นะคะทุกคน อืมหลับแล้วนะ ไอ้เชี่ยคนกำลังจะหลับมึงร้องหาแม่มึงเหรอ ไปหาเด็กน้อยนะคะเด็กน้อย
Surprise.
ฮันน่ามึงใช้อัตลักษณ์อะไรมึงใช้อัตลักษณ์อะไรฮะ น้องหาย น้องหายไปไหนน้องต้องใช้อัตลักษณ์อันนี้แน่ๆเลย น้อง น้องน้องใช้อัตลักษณ์อะไรทำไมน้องวาร์ปได้ มึงอยู่นี่เองเหรอมึงไม่ต้องร้อง มึงเป็นลูกใครมึงบอกกูมามึงลูกบาคุโกใช่ไหมมึงไม่ต้องร้องมึงไปโน่นมึงไม่ต้องมึงไม่ต้องมึงไม่ต้อง มึงใช้อัตลักษณ์อะไรมึงบอกกูมาก่อน จังหวะนี้ค่ะทุกคน เออเอา ไปนอนอีกแล้วเหรอไม่คือทุกคนคือน้องมาเองทำไมน้องไปเองไม่ได้ งงวะ งงเหมือนกันไม่เป็นไรค่ะถือว่าอัตลักษณ์น้องค่อนข้างที่จะมาเร็วนะคะ หรือว่าน้องเป็นลูกแนนโนเฮ้ยใช่เป้าไม่รู้โอเค นอนค่ะ นอนนะคะไม่ต้องมามองค่ะ ปิดไฟแล้วนะ นะคะคลิปนี้คำหยาบเยอะมากทุกคน ลืมปิดประตูเออไม่เป็นไร มีอัตลักษณ์เอ้ย ไม่เป็นไรค่ะคุณน้องมีอัตลักษณ์แล้วเราก็ เสียงอะไรวะ น้องค่ะ โอเคค่ะทุกคน เราก็ได้นอนสมใจอยากแล้วนะคะจังหวะนี้ กูต้องมาดูแลมึงอีกรอบอ่ะเด็กหายไปไหนอะ เอาทุกคนน้องหาย ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวกูแดกนมอยู่
Surprise.
เอ้ยทุกคนเขาลืมจ่ายค่าไฟเว้ย ลืมจ่ายค่าไฟใช่ปะ แล้วแล้วแล้วใครมันล็อกประตูอ๋ออ๋อต้องเปิดไฟก่อน ระบบอัตโนมัติค่ะทุกคนไม่งั้นเปิดประตูไม่ได้สวัสดีจ้าอ่ะตอนแรกมึงไม่อยู่มึงใช้อัตลักษณ์อะไรมึงบอกกูมาก่อน มึงใช้อัตลักษณ์อะไรมีกุญแจด้วยค่ะทุกคน มึงคือใคร มึงคือใคร กินไป อันนี้อะไรอ่ะ กูว่ากุญแจออกบ้านไอ้เชี่ยกูไม่อยากอยู่กับมึงแล้ว กินเสร็จแม่ง บอกกูทีมึง คือมึงกินเสร็จก็คือกระเพาะมึงกับลำไส้ก็คือต่อกันเลยใช่ไหมอ่ะอ่ะ ไปอยู่นู่น โอเคมันเพิดนะคะเอาหยิบไม่ได้ อ๋อต้องเอาขึ้นโอ้โห นี้ใช่ไหมคะคุณคุณน้องค่ะ หยิบนะคะ เออ ทุกคนน้องเขาใช้อัตลักษณ์อีกแล้วน้องเขาใช้อัตลักษณ์อีกแล้วค่ะทุกคน น้องควรไปเรียน ยู เอ นะคะจังหวะนี้ เออแพมเพิร์สหาย เอ้ย อย่าแกล้งกูแบบนี้ดิ เอออ๋อ อยู่ห้องนี้ อุ๊ย อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้คืออะไรคะ โอ้ เป็นไอ้นี่ เป็นอุปกรณ์ เป็นอุปกรณ์ของน้องนะคะ ซึ่งน้องจะต้องไปกำจัดเหล่าวายร้ายนะคะ เอ่อ All for One ใช่ไหม น้องต้องไปกำจัด All for One ใช่ไหมลูก อ๋อ นี่ค่ะ นี่ก็คือ One for All คนต่อไปค่ะทุกคน แล้วก็ เมื่อเมื่อกี้เราว่าเราทำงานเยอะไปนะคะ ตาก็เลยฟาค่ะทุกคน น้องใช้อัตลักษณ์เอ่อ one for all นะคะ ก็เลย ก็เลย ก็เลยเป็นอย่างนี้เนาะ นะคะทุกคน หน้ามึงหล่อนมากอะเอาจริงปะกูหล่อนกับมึงแล้วเนี่ย อุ้ย ตกใจ เมื่อกี้แอบตกใจจริงๆอะก็หวังว่าคืนนี้จะได้ดูทีวีอย่างสบายใจนะคะทุกคนค่ะ ซึ่งเราต้องทำอะไรนอนดูทีวี ไม่ไม่ต้องดูแล้ว ใช้อัตลักษณ์ลงมาค่ะ ไม่ต้องให้กูขึ้นไปมึงวาร์ปได้ มันก็ใช้อัตลักษณ์ลงมาเลยเนาะ แค่นี้ โอ้โห Find something please คือกูต้องไปหาอะไร น้อง น้องเขาใช้อัตลักษณ์ของบาคุโกะกับโชโตะค่ะ น้องใช้อัตลักษณ์ของบาคุโกะกับโชโตะค่ะ น้องเป็นคนที่สามารถใช้อัตลักษณ์คนอื่นได้ค่ะทุกคน นี่ค่ะ โอ้นมโคตรไกลถามจริง โอเคค่ะทุกคน อีกแล้วทุกคนน้องเขาใช้อัตลักษณ์ค่ะ กิน เออ อยู่ตรงนี้ค่ะ อุ้ย ทุกคน ให้เราทำอะไรอ่ะ ให้เราขึ้นบนบ้านเหรอ ไปไหน น้อง น้องแป๊บนึง พี่ขอโทษ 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 พี่ขอโทษที่พูดไม่ดีกับน้อง พี่ขอโทษนะ อันนี้ใช่ไหม น้อง จัดการเพื่อเดคูของพี่ด้วย อ้าว ตอนนี้เราก็พาน้องขึ้นมา น้อง น้องลอยได้ค่ะ แล้วน้องก็บินหายไปนะทุกคน
What the fuck?
โอเคค่ะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ฟัง ItzMeFang ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน เย้